สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพของเรานะครับโดยช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปสปอยถึงเรื่องราวของหนังและซีรีส์ที่คุณหลงรักในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้าสู่โลกแห่งความสยองขวัญอย่างสุดขีดกับหนังที่เต็มไปด้วยฉากฆ่าสุดโหดและตัวตลกสุดหลอนที่กลับมาอีกครั้งใน TERRIFIER 3 โดยภาคนี้ครับจะพาเราไปพบกับ Art the Clown ฆาตกรโรคจิตที่หายไปนานพร้อมกับคืนคริสต์มาสสุดนองเลือดที่ไม่มีของขวัญมีแต่ความตายและความหวาดกลัวหนังเรื่องนี้ครับไม่ได้มีแค่ฉากสยองโหดแบบเดิมแต่ยังขยายความถึงความเป็นอาร์ตและความเชื่อมโยงของตัวละครใหม่ๆรวมถึงการกลับมาของเซเลน่านางเอกจากภาคที่แล้วถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับฟังสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับ TERRIFIER 3 โดยเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นขึ้นในคืนคริสต์มาสอีฟเด็กหญิงตัวน้อยที่ชื่อว่าจูเลียตเนี่ยได้ยินเสียงดังมาจากหลังคาเธอก็รีบวิ่งไปหาแม่เจนนิเฟอร์ด้วยความตื่นเต้นเพราะคิดว่าเป็นเสียงของซานตาคลอสแต่แม่ของเธอเนี่ยก็พาเธอกลับไปเตียงและปลอบใจว่าไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัวแต่พอเวลาผ่านไปไม่นานครับจูเลียตก็ได้ยินเสียงอีกครั้งและเธอแอบลงมาชั้นล่างเธอเห็นแต่ชายแต่งตัวที่คล้ายกับซานตาคลอสกำลังวางของขวัญใต้ต้นคริสต์มาสแล้วเธอก็ต้องช็อกสุดขีดเมื่อชายคนนั้นเนี่ยหยิบขวานขึ้นมาจากถุงของขวัญแต่เขาไม่ใช่ซานต้าครับแต่เป็น Art the Clown หลังจากนั้นจูเลียตก็รีบวิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวเธอแอบมองเห็นอาร์ตเนี่ยเดินเข้าไปในห้องของพี่ชายทิมมี่แล้วทันใดนั้นเสียงขวานก็กระทบเนื้อดังขึ้นทิมมี่ถูกฆ่าเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาจากนั้นอาร์ตก็เดินไปที่ห้องของพ่อและแม่ของเขาและฟันขวานใส่พ่อของจูเลียตอย่างไม่ปราณีเสียงกรีดร้องของเจนนิเฟอร์ดังขึ้นเมื่อเธอลุกมาดูลูกๆและต้องพบกับร่างไร้วิญญาณของทิมมี่เธอแทบจะขาดใจก่อนที่อาร์ตจะมาจัดการกับเธอเป็นรายต่อไปโดยหลังจากที่จัดการกับทุกคนในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาร์ตก็เดินไปหยิบคุกกี้และนมที่จูเลียตเตรียมไว้ให้ซานต้าก่อนจะพบว่าเด็กหญิงตัวน้อยเนี่ยกำลังซ่อนตัวอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานโดยเหตุการณ์หลังจากนี้ครับโดยหนังจะย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนในคืนฮาโลวีนที่เจ้าหน้าที่อีเวนเนี่ยพบศพไร้หัวของอาร์ตแต่แทนที่มันเนี่ยจะเป็นเพียงร่างไร้วิญญาณร่างนั้นเนี่ยกลับลุกขึ้นมาเองและจัดการฉีกหัวของอีเวนออกก่อนที่จะนำมันมาแทนหัวของตัวเองแล้วเดินออกไปสู่ท้องถนนในค่ำคืนแห่งความสยดสยองณที่โรงพยาบาลคนบ้าวิกตอเรียครับหญิงสาวที่ถูกปีศาจเข้าสิงเนี่ยได้ให้กำเนิดหัวของอาร์ตโดยหลังจากนั้นครับทั้งคู่ก็เริ่มฉีกกินเนื้อของพยาบาลผู้โชคร้ายที่บังเอิญมาเห็นเหตุการณ์โดยเจ้าหน้าที่เบิร์ดครับซึ่งเป็นเจ้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยก็เดินเข้ามาพบกับภาพแห่งความสยดสยองวิกตอเรียในคืนแรกเหมือนจะได้สติกลับมาเธอร้องบอกกับเบิร์กว่าอาร์ตเนี่ยบังคับให้เธอทำแต่ไม่นานครับปีศาจก็เข้าควบคุมร่างเธออีกครั้งแล้วทั้งอาร์ตและวิกตอเรียเนี่ยก็ช่วยกันรุมฉีกร่างของเบิร์กจนเละไม่เหลือชิ้นดีแล้วหลังจากนั้นครับพวกมันก็หนีออกจากโรงพยาบาลมุ่งหน้าไปยังบ้านร้างโดยอาร์ตนั่งนิ่งๆบนเก้าอี้โยกที่ริมหน้าต่างในขณะที่วิกตอเรียเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำหยิบเศษกระจกแตกขึ้นมาแล้วกรีดข้อมือของตัวเองตัดภาพกลับมาณปัจจุบันนัทเซียนาหญิงสาวผู้รอดชีวิตจากความบ้าคลั่งของอาร์ตเนี่ยได้ถูกลุงเกรกครับมารับตัวจากโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อจะนำเธอไปพักอาศัยที่บ้านของเขาซึ่งอยู่กับป้าเจสและลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าแกบบี้เด็กหญิงเนี่ยที่ตื่นเต้นสุดๆเนี่ยก็ได้เจอกับเซียนาอีกครั้งเพราะเธอมองเซียนาเป็นเหมือนพี่สาวของเธอ ถึงแม้ว่าเซียนาเนี่ยจะพยายามใช้ชีวิตตามปกติครับ แต่เธอก็ยังถูกฝันร้ายจากอดีตตามหลอกหลอน รวมถึงภาพของเพื่อนสนิทอย่างบรูคที่ถูกอาร์ตฆ่าเสียชีวิต ภาพได้ตัดกลับมาที่โจนาธานครับที่ตอนนี้เนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย และต้องทนทุกข์อยู่กับรูมเมทจอมกวนอย่างโค ส่วนมีอาแฟนสาวของโคเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของพอดแคสต์แนวอาชญากรรม ก็สนใจอยากจะเจอโจนาธานมากๆครับเพราะเธอเนี่ยอยากจะรู้ว่าใครที่ได้ใกล้ชิดกับเหตุการณ์สยดสยองขวัญของอาร์ตจะเป็นยังไง ไม่นานหลังจากนั้นครับเซียนาก็โทรหาโจนาธานเพื่อบอกว่าเธอออกจากโรงพยาบาลแล้ว ในอีกด้านหนึ่งครับคนงานที่รื้อถอน2คนเนี่ยเดินทางมายังบ้านร้างที่อาร์ตกับวิกตอเรียใช้เป็นที่ซ่อน คนงานหนุ่มเนี่ยพบกับอาร์ตที่นั่งอยู่ตรงหน้าต่างท่าทางเหมือนกับรูปปั้น มีใยแมงมุมคลุมไปทั้งตัวครับ ส่วนวิกตอเรียเนี่ยเน่าเปื่อยอยู่ในอ่างน้ำกับน้ำขังสกปรกสุดเน่าเหม็น ในขณะที่คนงานอาวุโสครับเข้าไปสำรวจนั้นเขาก็พบกับว่าวิกตอเรียเนี่ยยังไม่เสียชีวิต เธอฟื้นขึ้นมาและกระหน่ำแทงเขาไปที่คอด้วยเศษกระจก ในขณะเดียวกันนั้นอาร์ตก็ลุกขึ้นและก่อความโกลาหลอีกครั้งครับ เขาใช้มีดแทงคนงานหนุ่มซ้ำๆ หลังจากที่จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาร์ตก็เริ่มค้นหาเครื่องมือคู่ใจของเขารวมไปถึงไนโตรเจนเหลวที่เขาใช้ทดลองกับหนูตัวหนึ่งอย่างเลือดเย็น ตัดภาพกลับมาที่บ้านของเซียนาครับ พยายามใช้เวลาร่วมกับครอบครัวแต่เธอยังรู้สึกแปลกแยก แม้จะกินยาอยู่ก็ตามเนี่ยเธอเล่นกับแกบบี้แต่ก็เตือนเธอว่าห้ามดูไดอารี่ของเธออย่างเด็ดขาดด้านเจสครับก็พยายามพูดคุยกับเซียนาเพราะเธอเองเนี่ยก็ยังคิดถึงพี่สาวของเธอมากๆนะอีกฟากหนึ่งของเมืองครับอาร์ตได้เดินเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่งที่นั่นเนี่ยเขาได้พบกับชายที่ชื่อว่าชาลีที่แต่งตัวเป็นซานตาคลอสครับอาร์ตนั่งลงร่วมวงกับสโมกกี้และเอ็ดดี้บาร์เทนเดอร์พวกเขาดื่มกันอย่างเฮฮาครับแต่บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเมื่ออาร์ตพ่นเหล้าใส่หน้าของชาลีและปัสสาวะรดตักเขาชาลีได้โมโหอย่างสุดขีดและพยายามจะเอาเรื่องครับแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรครับอาร์ตก็เริ่มรื้อถุงของเล่นของเขาเอ็ดดี้เดินเข้ามาห้ามแต่ก็ถูกยิงเข้าที่คอ จากนั้นเนี่ยอาร์ตก็หันปืนไปที่สโมกกี้ครับแล้วยิงกระสุนทะลุหัวของเขาในทันที ชาลีถูกจับมัดไว้กับเก้าอี้ครับเขาร้องขอชีวิตแต่ก็ไร้ประโยชน์ อาร์ตได้ใช้ไนโตรเจนเหลวครับแช่แขนและขาของเขาจนแข็งก่อนจะทุบให้แตกเป็นเสี่ยงๆจากนั้นเนี่ยก็แช่ใบหน้าของชาลีจนแข็งก่อนจะทุบมันจนแหลกละเอียดและกระชากเขาของเขาออก ตัดภาพกลับมาที่เซียน่าอีกครั้งครับเขาได้ออกไปเที่ยวกับแกบบี้แต่แล้วเนี่ยเธอก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงคลาวคาเฟ่ครับดังขึ้นมาและที่น่ากลัวไปกว่านั้นนั่นก็คืออาร์ตได้เดินผ่านเธอไปใส่หน้ากากของซานต้าแต่เต็มไปด้วยเลือดพร้อมกับโบกมือให้ราวกับบอกว่าฉันอยู่ที่นี่แล้วโดยหลังจากนั้นครับเซียน่าก็โทรหาโจนาธานเพื่อกินข้าวและพยายามพูดคุยกันดีๆแต่ก็ถูกโคและเมียเนี่ยขัดจังหวะโคก็ยังกวนประสาทเหมือนเดิมครับในขณะที่เมียของเขาเนี่ยเข้ามาหาเซียน่าเพื่อขอสัมภาษณ์พอดแคสต์แต่เซียน่าทนไม่ไหวครับเธอระเบิดอารมณ์ใส่เขาด้วยความโกรธที่ทุกคนเนี่ยทำให้เรื่องฆาตกรรมกลายเป็นเรื่องของความบันเทิงหลังจากนั้นครับเซียน่ากับโจนาธานเนี่ยก็เถียงกันอีกครั้งเธอยืนยันว่าเห็นอาร์ตอีกแล้วแต่โจนาธานก็ไม่เชื่อครับเขาพยายามจะบอกให้เธอเนี่ยเลิกหมกมุ่นและเดินหน้าต่อไป จนกระทั่งเซียนาพูดถึงจดหมายที่โจนาธานเคยเขียนถึงเธอเกี่ยวกับ Little Pie Girl และยังพูดถึงพ่อของพวกเขาครับที่เคยเห็นภาพหลอนเกี่ยวกับปีศาจในสุดท้ายครับเซียนาก็ตัดสินใจว่าเธอต้องกลับไปที่ Terrifier เพื่อนำดาบที่เธอเคยใช้ปราบอาร์ตเนี่ยกลับมา และหวังว่ามันเนี่ยจะสามารถฆ่าอาร์ตกับวิกกี้ได้จริงๆ เมื่อเซียนาได้กลับมาที่บ้านครับเธอก็พบว่าแกบบี้เนี่ยได้แอบอ่านไดอารี่ของเธอทั้งที่เคยบอกเอาไว้แล้วว่าอย่าทำก่อนที่แกบบี้เนี่ยจะรู้สึกผิดและขอโทษ แต่เซียนาก็กลับปฏิเสธทุกอย่างเกี่ยวกับอาร์ตที่เธอเคยเขียนลงไป แต่แล้วครับ เธอก็เริ่มวิตกกังวลมากขึ้น เมื่อเห็นรายงานข่าวเกี่ยวกับระเบิดที่ห้าง แล้วมีพยานคนหนึ่งครับบรรยายลักษณะคนร้ายเนี่ยตรงกับอาร์ตแบบเป๊ะๆ เกรซเนี่ยได้โทรหาโจนาธานครับให้รีบกลับมาที่บ้าน เซียนาจึงออกไปตามหาเขาในทันที ตัดภาพกลับมาที่โคและภรรยาของเขาครับที่กำลังพูดกันถึงพอดแคสต์ของเธอ โดยภรรยาของเขาเนี่ยอยากได้เซียนาหรือโจนาธานมาเป็นแขกรับเชิญ เพื่อที่จะได้รับฟังประสบการณ์เกี่ยวกับความชั่วร้ายที่แท้จริง แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าความชั่วร้ายที่แท้จริงนั้นกำลังยืนอยู่ใกล้ๆพวกเขาเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น หลังจากนั้นครับโคกับภรรยาเนี่ยก็ไปอาบน้ำด้วยกันอาร์ตก็ถือเลื่อยไฟฟ้าและเดินตามเข้าไป เขาพังกระจกเข้าไปก่อนจะตัดโคเป็นชิ้นๆครับ ภรรยาของเขาเนี่ยที่ยังมีสติอยู่สบตากับอาร์ตตามที่เธออยากรู้ว่าความชั่วร้ายเป็นยังไง และนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เธอเห็นก่อนที่ร่างของเธอเนี่ยจะถูกผ่าครึ่ง โคก็ไม่ได้หนีรอด อาร์ตก็จับเขามาทรมานครับก่อนที่จะใช้เครื่องเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยผ่าร่างของเขา หลังจากนั้นครับอาร์ตก็ใช้อวัยวะและเลือดของพวกเขาเนี่ยสร้างเป็นศิลปะบนพื้น จากงานศิลปะฝันร้ายของปีศาจในคืนที่ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนจะเงียบสงบลง แต่เซียนาได้ตื่นขึ้นมาและลงมาด้านล่างครับ เธอได้ยินเสียงที่น่ากลัวจากด้านหลังบ้าน เธอก็พบว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเนี่ยไม่ใช่ของคนในครอบครัว แต่เป็นงานแสดงของวิกกี้ที่เลียนเสียงพวกเขาเอาไว้ เมื่อเซียนากลับไปที่ห้องนั่งเล่นครับ สิ่งที่เธอเห็นนั่นก็คือเกรกเนี่ยถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม โดยศีรษะของเขาถูกวางไว้บนต้นคริสต์มาส ส่วนร่างของเขาเนี่ยถูกตรึงเอาไว้ด้วยอาวุธอย่างโหดเหี้ยม อาร์ตและวิกกี้ครับไม่หยุดแค่การฆ่าเกรกเท่านั้น พวกเขาเนี่ยยังจับเซียน่ากับเจสมัดเอาไว้และเตรียมจะทรมานพวกเธอ มีอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ในนั้นกะโหลกที่วางอยู่ตรงกลางเนี่ยอ้างว่าเป็นของแกบบี้ เจสปฏิเสธที่จะเชื่อ และเมื่อวิกกี้เนี่ยเผยว่ากะโหลกไม่ใช่ของแกบบี้ อาร์ตจึงดึงตัวแกบบี้ออกมาแสดง และให้เห็นว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เซียน่าเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดและพยายามจะสู้เพื่อเอาชนะวิญญาณที่พยายามจะครอบงำในตัวเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ความแข็งแกร่งของจิตใจครับทำให้วิญญาณนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้าสิงเธอได้ อาร์ตและวิกกี้ครับจึงตัดสินใจฆ่าแกบบี้เพื่อล้างแค้นให้กับตัวเอง ก่อนที่พวกเขาจะทำเช่นนั้น แกบบี้เนี่ยได้ขอให้เซียน่าเปิดของขวัญของเธอก่อน เมื่อเซียน่าเปิดกล่องก็พบกับดาบที่เธอเคยใช้เอาชนะอาร์ตในครั้งก่อน ดาบเล่มนั้นเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่สามารถจะหยุดยั้งความชั่วร้ายได้ เซียน่าครับจึงใช้ดาบแทงอาร์ตจนเสียชีวิตก่อนที่จะจัดการวิกกี้ด้วยการฟันเธอขาดเป็น2ท่อน แต่เลือดของวิกกี้ครับกลับหลั่งไหลลงพื้นทำให้พื้นนั้นเนี่ยกลายเป็นช่องทะลุลงสู่ขุมนรก แกบบี้เนี่ยได้ถูกแรงดึงดูดจากประตูนรกเนี่ยดึงเข้าไป เซียนนาครับพยายามใช้ดาบช่วยดึงเธอกลับมา แต่เพราะบาดแผลที่มือของเธอครับทำให้ดาบเนี่ยไม่สามารถช่วยได้ ในที่สุดครับแกบบี้ก็ถูกดึงลงไปในนรกพร้อมกับดาบที่พยายามจะช่วยเธอ และเมื่อประตูนรกปิดลงอาร์ตก็ได้หายไปจากที่นั่น เซียนนาเนี่ยหลงเหลือเพียงคนเดียวในความเจ็บปวดที่ไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งบาดแผลที่มือของเธอเนี่ยเริ่มหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ เซียนนาจึงรู้สึกถึงความแข็งแกร่งในตัวของเธออีกครั้ง แล้วตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยกับแกบบี้ ในขณะเดียวกันนั้นครับ อาร์ตได้ขึ้นรถบัสออกจากเมือง เขาได้นั่งใกล้กับผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ดูตกใจเหมือนจะเห็นเขาขยายตาและมองเธออย่างน่าสยดสยอง โดยเรื่องราวของ Art the Clown ครับเขายังคงดำเนินต่อไปในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวและความเจ็บปวดที่ไม่มีวันที่สิ้นสุด เซียนนาครับตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้และทำทุกอย่างเพื่อช่วยกับแกบบี้ แม้จะต้องเผชิญกับความมืดมิดและความทรงจำอันเลวร้าย ในขณะที่อาร์ตเองครับก็ยังคงเป็นภัยคุกคามที่ไม่อาจคาดเดาได้ หากทุกคนชื่นชอบเรื่องราวสุดหลอนแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดกับทุกความสยองในอนาคต ถ้าอยากเห็นเรื่องราวของอาร์ตที่ยังไม่จบ หรือยังมีคำถามอะไรก็ตาม เก็บไว้ในคอมเมนต์หรือกดติดตาม เพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งกับการเดินทางผ่านโลกของความสยดสยอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ